ว้ากูอยู่ใส่วะนี่ เป็นยัง กูคือมาฮอดพี่วะ กราบสบายดี พบกับข้าพเจ้าอีกแล้ว ไอการสายมักย้อง ว่าแต่ตอนนี้ กูหิวข้าว กูไม่ได้กินข้าวมาหลายพันปีแล้วเนี่ยดิ โอ้ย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  กูจะหาอะไรกิน จะหาอะไรกิน นั่นไง กล้วย มานี่ นี่ไงกล้วย นี่ไง พาคุณกิน กินทุกอย่างที่ขวางหน้า มันไม่ใช่กล้วยเนี่ย ใบกล้วย ถ้าผมไม่มีอาหารกิน กูต้องตาย กูต้องตายแน่นอนมื้อนี้นะ ตากล้องตามผมมา นั่นไง นั่นไงกล้วย ได้แล้ว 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 ผมจะกินมัน เพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตผมอยู่รอด ในอีก ร้อยปีข้างหน้า ในที่สุดข้อยก็มีของกินแล้ว <laughs> รอดตายแล้ว คลิปนี้รอดตายแล้ว มา แล้วต่อไปเราสิไปซอกบ้านผู้คน ให้กระเจ้าช่วยติดต่อหาพ่อแม่ผู้ปกครอง เพราะว่าตอนนี้เราบ่ฮู้สิไปทางใดละไป โอ้ นั่นไงรถ รถจักรอะโอ้ ผมดีใจมากเลยครับท่านผู้ชม นั่นไง รถน่ะอุ๊ยดีเลย ดีเลย ในขณะนี้ ข้าพเจ้าก็ได้พบรถแล้วนะ แล้วสิ่งที่บ่คาดคิดก็คือ อ้าวกระแจรถนี่โอ้
โอ้ย
ดีมากเลยตากล้องตามผมมา ขึ้นรถ
ตักอยู่เลยวะ
แล้วคุณก็ถ่ายถ่ายถ่ายธรรมชาติไปเลยนะ คุณไม่ต้องปิดนะโอ้ยจาก
นี่ฮะตายหัวหน้า
ผมจะพาคุณไป ไปชมบรรยากาศ และก็พาคุณไปตามหาพ่อแม่ผม ที่บ้านผม และไม่น่าเชื่อ มีคนด้วยนั่นไง คนจีนนะคนจีนเขาเฮ็ดเวียกอยู่บริษัทนี่ ผมไม่น่าเชื่อเลยครับ คุณดูโน่นไง ต้นกล้วย เราต้องไปหากล้วยกิน เราต้องไปหากล้วยกิน เพื่อความอยู่รอดของเรา ทัดยวงนี่ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะมักก็อย่าลืมกดไลค์ใช่ก็อย่าลืมกดแชร์ หากเจ้าแค่ก็กดติดตามช่อง YouTube ให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไป